ไปทำเมนูนี้กัน เราปูอัดชุบไข่ก่อนนะครับ แล้วก็นำมาคลุกกับแป้งแบบนี้ ชุดนี้ผมคำนวณจาก สี่สิบ ชิ้นนะครับ สมมุติเราขายชุดละ สิบ ชิ้นนะครับ ก็ได้ประมาณ สี่ ชุดนะครับ ต้นทุนต่อชุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ สมมุติว่าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายนะครับ ราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าบาท เก้าสิบสอง สตางค์ เวลาเราขายเนี่ยเราก็ขายสัก ห้าสิบ บาทชุดหนึ่งนะครับ สิบ ชิ้นก็ไม่แพงนะ ตกชิ้นละ ห้า บาทเองนะครับ น้ำจิ้มแล้วก็ถุงคราฟนะครับ เราก็รวมไปแล้วนะครับ จะได้กำไรอยู่ที่ต่อชุดนะครับ สามสิบสองบาท ห้าสิบสาม สตางค์